วิ่งไปเลยลูกจะเอาอันไหน แชมป์ครับ ไปตรงนู้นก็ได้จะหนูหนูจะเล่นข้างไหน จะเอาอันนี้เหรอ แชมป์อยากเล่นอันนี้เหรอลูก เอาอันนี้นะ เอาอันนี้ชำรุดเหรอลูกเล่นไม่ได้ครับ ไปตรงนู้นดีกว่าเนาะ ไปไปไปทางนู้นนี่จะเล่นอันไหนลูก อ่ะวิ่งไป ครับ แชมป์จะเล่นไหนเอ่ย นั่งดีๆนะ อ่ะ อันนี้นะ เดี๋ยวแม่หยอดให้ ใช้เหรียญโอเค เดี๋ยวต้องรอ รอพี่เข้ามาก่อน ใช้ใช้เหรียญเราหยอดไม่ได้ลูก บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวต้องรอให้เขามาก่อนเขาพักรับประทานอาหารลูก เดี๋ยวค่อยมาค่อยมาใหม่นะครับ ไปไปไปซื้อกับข้าวก่อนปะลูกปะบ๊ายบายครับ แชมป์บ๊ายบายก่อนลูก แชมป์ครับบ๊ายบายก่อน จ้า ครับ